ล่วงเลยละ นะ มาดูโจทย์ของวันนี้ก่อนนะ
อันเนี้ยอาจารย์นับคะแนนผิดหรือเปล่าคะ
ทำไมครับ
อันนี้มันหนึ่งหนึ่งสอง
อ่ะ มาดูเทสของวันนี้นะครับ เขาถามว่าข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งถามว่า หมุนขดลวดตัดสนามแม่เหล็กทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำข้อใดไม่เป็นปัจจัยที่ทำให้ขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเพิ่มขึ้นนะขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเพิ่มขึ้น ปัญหานี้ประเด็นนี้ก็คือ เรามีขดลวด นะครับเรามีขดลวดอยู่แล้วเราก็หมุนขดลวดนี้ ตัดสนามแม่เหล็ก นะสมมติว่าผมให้สนามแม่เหล็กมีทิศ ชี้ขึ้นแบบนี้ เมื่อเมื่อเราหมุนขดลวดตัดสนามแม่เหล็กสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพื้นที่ส่วนที่รองรับ ที่แม่เหล็กสนามแม่เหล็กวิ่งผ่านเนี่ยเปลี่ยนใช่ไหมครับ พื้นที่ พื้นที่นะที่ สนามแม่เหล็ก B เนี่ย ผ่าน จะ เปลี่ยนแปลงนะจะเปลี่ยนตามเวลา จะเปลี่ยนตามเวลาเพราะฉะนั้นเมื่อพื้นที่เปลี่ยนสิ่งที่เราจะได้ก็คือฟลักซ์ แม่เหล็ก ซึ่งมีค่าเท่ากับ integrate B dot ดี เอ เนี่ย ตัวนี้ มันก็จะเปลี่ยนด้วยถูกไหมครับเพราะว่า ตัวพื้นที่ ดี เอ ตรงนี้เนี่ย นะ ให้ไม่ใช่พื้นที่ ดี เอ มุมทิศของพื้นที่ ดี เอ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามเวลาใช่ไหมทิศของพื้นที่ ดี เอ ตรงนี้เปลี่ยนตามเวลาเมื่อทิศของพื้นที่ ดี เอ เปลี่ยนตามเวลาปั๊บ ไอ้ บี ดอท ดี เอ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามเวลาทำให้ฟลักซ์เปลี่ยนด้วยทีนี้เมื่อฟลักซ์เปลี่ยนใช่ไหมครับ มันก็จะเกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ ซึ่งมีค่าเท่ากับลบ d phi b by dt ทีนี้ในที่นี้เขาถามว่า ข้อใดไม่เป็นปัจจัยที่ทำให้ขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเพิ่มขึ้น นะฮะ อันที่หนึ่งเพิ่มความเร็วเชิงมุม นะเพิ่มความเร็วเชิงมุม เมื่อเราเพิ่มความเร็วเชิงมุมมันจะเกิดอะไรขึ้น นะเมื่อเราเพิ่มความเร็วเชิงมุมหมายความว่าไอ้ ขดลวดนี้ หมุนเร็วขึ้น นะถ้าขดลวดนี้หมุนเร็วขึ้น มันจะเกิดอะไรกับ กับค่าฟลักซ์บ้างสังเกตนะครับเราบอกว่าฟลักซ์มีค่าเท่ากับ integrate b dot da ฟลักซ์มีค่าเท่ากับ integrate b dot da เสร็จแล้วเมื่อเราหมุนขดลวดสิ่งที่เกิดขึ้นคือทิศของ da ตรงนี้เปลี่ยนเมื่อทิศของ da ตัวนี้เปลี่ยนไอ้ค่า b dot da ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนตามเวลา ถ้าเราหมุนขดลวดเร็วขึ้นทิศมันก็จะเปลี่ยนเร็วขึ้นถ้าทิศเปลี่ยนเร็วขึ้นอัตราการเปลี่ยนแปลงฟลักซ์เทียบกับเวลาจะเป็นยังไงเพิ่มไหม นะครับอ่าอันนี้ อันที่หนึ่ง นะครับ ข้อสองเพิ่ม สนามแม่เหล็ก นะถ้าเราเพิ่มสนามแม่เหล็ก ฟลักซ์มีค่าเท่ากับ b dot da ใช่ไหมถ้าเราเพิ่มสนามแม่เหล็ก ฟลักซ์ตัวนี้จะเป็นยังไงนะถ้าเราเพิ่มสนามแม่เหล็กตัวนี้ฟลักซ์ตัวนี้จะเป็นยังไง เมื่อเมื่อเราเพิ่มสนามแม่เหล็กฟลักซ์ตัวนี้ เปลี่ยนแปลงไปเสร็จปั๊บ มันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์เทียบกับเวลาไหมถ้าเราเพิ่มสนามแม่เหล็ก นะถ้าเราเพิ่มสนามแม่เหล็กมันจะมีผลต่อไอ้ค่า d phi by dt ตรงนี้ไหม นะมีผลแบบไหนนะครับอันนี้ลองดูว่า เพิ่มสนามแม่เหล็กจะมีผลไหม ข้อคอควายเพิ่มจำนวนขดลวด นะครับ ข้อคอควายเพิ่มจำนวนขดลวด หมายความว่าแทนที่เราจะมีขดลวดหนึ่งวงเราเพิ่มเป็นสองวงสามวงสี่วง ใช่ไหมเพิ่มจำนวนขดลวดมากขึ้นทีนี้ เวลาเราเพิ่มจำนวนขดลวด มันเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่าเรามีขดลวดหนึ่งวงใช่ไหมครับ แล้วมีสนามแม่เหล็กวิ่งผ่าน เราก็จะคำนวณค่าฟลักซ์แม่เหล็กมาได้ค่าหนึ่งแต่ทีนี้ถ้าเกิดเรามีขดลวดสองวง นะ เรามีขดลวดสองวง นะ วางไว้อย่างนี้แล้วให้มีสนามแม่เหล็กผ่าน เวลาเราคิดฟลักซ์รวมมันก็จะกลายเป็นฟลักซ์ที่เกิดขึ้นบนขดลวด วงที่หนึ่งกับวงที่สองรวมกัน ใช่ไหมถึงแม้ว่าสนามแม่เหล็กจะเท่าเดิมแต่เรามีขดลวดสองวงเพราะฉะนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นจำนวนฟลักซ์ค่าฟลักซ์ รวมทั้งหมดนะที่ผ่านขดลวดทั้งหมดจะเป็นยังไงถ้ามันมีวงเดียวใช่ไหมครับถ้ามีวงเดียวเราก็คิดแค่หนึ่งวงตรงนี้พอมันมีสองวงฟลักซ์ที่เกิดขึ้น นะฟลักซ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไง นะฟลักซ์ก็คือเอาค่าสนามแม่เหล็กมา dot กับพื้นที่นะเอาค่าสนามแม่เหล็ก dot กับพื้นที่เพราะฉะนั้นฟลักซ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงถ้าเราเพิ่มตัวนี้ขึ้นเป็นสองวง นะครับ แล้วมันจะเออเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมอ่านอาจจะอ่านตกไปเขาถามว่าข้อใดไม่เป็นปัจจัยที่ทำให้ขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเพิ่มขึ้น นะก็คือตัวไหนที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วเพิ่มไปแล้วไม่ได้ทำให้แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเพิ่มขึ้นเลยนะครับลองดูซิว่าข้อไหน นะครับข้อไหนที่ไม่เป็นนะครับเน้นว่าไม่เป็นปัจจัยที่ทำให้แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเพิ่มขึ้นนะครับพิจารณาอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะ ถ้าเพิ่มความเร็วเชิงมุมจะเกิดอะไรขึ้นกับค่าตัวนี้นะครับมันเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นไหมนะครับถ้าเพิ่มสนามแม่เหล็ก เพิ่มสนามแม่เหล็กมันจะมีผลต่อฟลักซ์ยังไงแล้วมีผลต่อฟลักซ์แล้วจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ยังไง นะครับ เพิ่มจำนวนขดลวด ก็คือถ้าแทนที่จะมีหนึ่งวงเพิ่มเป็นสองวงนะฟลักซ์รวมก็คือฟลักซ์ของแต่ละวงมารวมกันจะมีผลต่อ ไอแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำไหมนะครับแล้ว ถ้าทั้งสามอันนี้มีผลหมดเลยก็คือไม่มีข้อใดถูกต้องนะครับอลองดูนะครับอันนั้นคือข้อหนึ่ง นะ ข้อสอง เส้นลวดวงกลมเคลื่อนที่เข้าหาเส้นตรงยาวมากที่มีกระแส ไอ ผ่านกระแสเหนี่ยวนำในเส้นลวดวงกลมจะมีทิศใด สมมติว่าเรามีเส้นลวดเส้นตรงนะครับมีกระแส ไอ ผ่านแบบนี้โดยที่ให้ค่ากระแส ไอ ตรงนี้เป็นกระแสคงตัว มีค่าคงตัว เสร็จแล้วเราบอกว่า เรามีลวด วงกลม นะครับ แล้วเลื่อนไอ้ลวดวงกลมนี้วิ่งเข้าไปหาลวดเส้นตรง ถามว่า จะเกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำในทิศไหน นะฮะทีนี้ ในปัญหานี้วิธีคิดก็จะคล้ายๆกับที่เราคิดไปแล้วเมื่อคราวก่อนนะครับถ้าเกิดมีกระแสวิ่ง ในลวดเส้นตรงแบบนี้ถามว่าทิศถามว่าสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจะมีทิศไหน นะสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นเราสามารถจะดูได้จากกฎมือขวาใช่ไหมครับกระแสวิ่งขึ้นไปสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจะมีทิศ พุ่งเข้า ในบริเวณของขดลวดนะครับสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจะมีทิศพุ่งเข้า ใช่ไหมครับจากกฎมือขวา ทีนี้ คำถามก็คือเมื่อเราเลื่อนไอ้เส้นลวดวงกลมเนี่ยวิ่งเข้าไปหา เส้นลวดเส้นตรงเนี่ยมันเกิดอะไรกับสนามแม่เหล็ก เมื่อเราเลื่อนมันเข้าไปหาปุ๊บเนี่ยสนามแม่เหล็กเป็นยังไง เท่าเดิมเพิ่มขึ้นหรือลดลง ถ้าเกิดมันเท่าเดิมแสดงว่าฟลักซ์แม่เหล็กที่เกิดขึ้น ตรงเส้นลวดวงกลมเนี้ยฟลักซ์แม่เหล็กที่เกิดขึ้นถ้ามันเท่าเดิมก็แสดงว่าฟลักซ์ตัวนี้ไม่เปลี่ยน ใช่ไหมครับ ฟลักซ์ตัวนี้ไม่เปลี่ยน ถ้ามันเพิ่มขึ้นถ้าสนามแม่เหล็กเพิ่มขึ้นฟลักซ์ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ถ้าสนามแม่เหล็กลดลงฟลักซ์ตัวนี้ก็จะลดลงด้วย ทีนี้ เราเขาถามว่า กระแสเหนี่ยวนำในเส้นลวดวงกลมจะมีทิศใด ทิศของกระแสเหนี่ยวนำจะมีทิศเดียวกันจะเป็นทิศที่จะสร้าง สนามแม่เหล็ก ที่จะต้านการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์ตัวนี้ นะครับที่จะต้านการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์ตัวนี้ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่า เราเลื่อน เส้นลวดวงกลมนี้เข้าไปแล้วพบว่าสนามแม่เหล็กที่ผ่านเส้นลวดวงกลมนี้เพิ่มขึ้น นะครับถ้าเพิ่มขึ้น เราก็จะได้ว่า กระแสเหนี่ยวนำจะต้องสร้างให้เกิด สนามแม่เหล็กที่ มีทิศพุ่งขึ้น ถูกไหมครับ เพราะอะไร เพื่อที่จะต้านเพื่อที่จะไปหักล้างกับไอตัวสนามแม่เหล็กสีแดงนี้แล้วก็ทำให้สนามแม่เหล็กรวมมัน เปลี่ยนแปลงน้อยลง ใช่ไหมเพราะว่าตามหลักของ ตามกฎของฟาราเดย์คือกระแสเหนี่ยวนำจะต้องมีทิศที่ไปสร้างสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำที่ต้านการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็กในที่นี้ฟลักซ์แม่เหล็กเปลี่ยนแปลงเนื่องจากสนามแม่เหล็กที่อยู่ข้างในนี้เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่ฟลักซ์แม่เหล็กมีค่าเอ้ยไม่ใช่ ในกรณีที่สนามแม่เหล็กในวงแหวนนี้มีค่าเพิ่มขึ้น สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากกระแสเหนี่ยวนำนะครับจะต้องมีทิศพุ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดสนามแม่เหล็กมีค่าลดลง ถ้าสนามแม่เหล็กสีแดงตัวนี้ มีค่าลดลง ฟลักซ์แม่เหล็กสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นจะต้องมีทิศพุ่งเข้าพุ่งลงพุ่งลงไปหรือพุ่งเข้า เหตุผลเพราะว่า ถ้าไอตัวสีแดงนี้ มันลดลงใช่ไหมครับ ไอแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำก็จะไปสร้างกระแสเพื่อที่จะต้านการลดก็คือไปสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมาช่วยไม่ให้มันลดนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าสนามแม่เหล็กมีค่าเท่าเดิมตลอดไม่เปลี่ยนแปลงเราเลื่อนไปยังไงมันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเพราะฉะนั้นประเด็นตอนนี้มันอยู่ที่ว่าสนามแม่เหล็กตัวนี้ มันเพิ่มหรือลดนะครับสนามแม่เหล็กตัวนี้มันเพิ่มหรือมันลดลงนะฮะมันเพิ่มหรือมันลดลง นะ เวลาที่เราเลื่อน เราเลื่อน ไอ้ขดลวดวงกลมเข้าไป นะครับ โอเค อันนั้นคือ ข้อสอง นะ ต่อมาข้อสาม ข้อสามนี่คล้ายๆข้อหนึ่ง นะครับข้อสามนี่คล้ายๆข้อหนึ่งเขาบอกว่าหมุนแผ่นจานโลหะตัดสนามแม่เหล็กทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ ก็คือเรามีแผ่นจานโลหะอันหนึ่ง นะครับ แล้วสมมุติว่า ให้มีสนามแม่เหล็ก พุ่งขึ้นแบบนี้ แล้วถ้าเราหมุนแผ่นจานแม่เหล็กเอ้ยเราหมุนแผ่นจานตัวนี้ นะฮะหมุนแผ่นจานตัวนี้ให้ตัดสนามแม่เหล็ก นะ จะทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ อันที่หนึ่งที่น่าสนใจคือแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง นะ ตรงนี้ก็เหมือนกับโจทย์เมื่อคราวที่แล้วนะครับก็คือเมื่อเราหมุนแผ่นจานเนี่ยไอ้ประจุที่ มันอยู่ในแผ่นจานเนี่ยมันก็จะหมุนตามไปด้วย ใช่ไหมครับมันจะหมุนตามไปด้วยซึ่งในกรณีของแผ่นของโลหะเนี่ยตัวที่เป็นประจุอิสระที่สามารถจะเคลื่อนที่ได้โดยอิสระคืออิเล็กตรอนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v ค่าหนึ่งตามแผ่นที่มันหมุน ในกรณีนี้สมมติว่าทิศของ v อยู่ในทิศนี้และนี่คือทิศของ b ถามว่าทิศของ v cross b จะอยู่ในทิศไหนครับ ทิศของ v cross b ทิศของ v cross b จะอยู่ในทิศไหน ทิศของ v cross b จะอยู่ในทิศไหน ตรงนี้คือทิศของ v cross b ใช่ไหมครับตรงนี้คือทิศของ v cross b เพราะว่าอะไรเพราะ v b มีทิศพุ่งไป ทางด้านซ้าย นะ b มีทิศพุ่งออกจากฝ่ามือเพราะฉะนั้น v cross b จะมีทิศพุ่งออกไปจากจากจุดศูนย์กลางอย่างในรูปแต่เนื่องจากกรณีนี้ประจุเป็นประจุลบ นะครับประจุเป็นประจุลบ เมื่อประจุเป็นประจุลบ แรงแม่เหล็กจะมีทิศตรงกันข้ามกับทิศของ v cross b เห็นไหมแรงแม่เหล็ก สูตรของมันคือ Q V cross B ใช่ไหมถ้า V cross B มีทิศพุ่งออกแบบนี้ นะฮะแต่เนื่องจากประจุที่เราพิจารณาคืออิเล็กตรอนเนี่ยที่เป็นประจุอิสระเนี่ยเป็นประจุลบเพราะฉะนั้นทิศของแรงแม่เหล็ก มันก็จะพุ่งเข้านั่นหมายความว่า เราจะพบว่ามันมีประจุลบมาออกันอยู่ที่บริเวณตรงกลางถ้าเกิดคุณต่อสายไฟจากจากตรงกลางตัวนี้ออกไป นะครับ ต่อ สายไฟออกไป ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อประจุลบมาออกันอยู่ตรงกลาง ที่ขอบ ก็จะมีประจุบวก มาอออยู่ ใช่ไหมที่ขอบก็จะมีประจุบวกมาออยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต่อ สายไฟ ตรงขอบออกมาคือต่อตรงกลางเส้นหนึ่งต่อตรงขอบเส้นหนึ่งใช่ไหมครับคุณก็จะพบว่ามันมีความต่างศักย์ V ตรงนี้เกิดขึ้น คำถามคือ ข้อใดไม่เป็นปัจจัยที่ทำให้ขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำเพิ่มขึ้น ข้อใดไม่เป็นปัจจัย ไม่เป็นปัจจัย อันนี้หนึ่งเพิ่มความเร็วเชิงมุม นะเพิ่มความเร็วเชิงมุม เมื่อเพิ่มความเร็วเชิงมุมสังเกตนะครับเมื่อเพิ่มความเร็วเชิงมุมความเร็วเชิงเส้นตรงนี้จะเป็นยังไง ความเร็วเชิงเส้นตรงนี้จะเป็นยังไง ความเร็วเชิงเส้นตรงนี้ถ้าความเร็วเชิงเส้นตรงนี้เปลี่ยนแปลงไปจะมีผลอะไรต่อแรง แรงแม่เหล็กที่เกิดขึ้นถ้าแรงแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลงไปความสามารถที่มันจะผลักประจุ ประจุบวกกับประจุลบให้แยกออกจากกันจะเป็นอย่างไร นะครับมีผลต่อแรงเคลื่อนไฟฟ้าไหม นะครับ เพิ่มสนามแม่เหล็ก เพิ่มสนามแม่เหล็กก็จะมีผลต่อตัว B ตัวนี้ นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนามแม่เหล็กเพิ่มแรงแรงแม่เหล็กจะเป็นยังไงเมื่อแรงแม่เหล็กเพิ่มขึ้นความสามารถที่จะผลักประจุบวกกับประจุลบให้แยกออกจากกันจะเป็นยังไงนะครับ ข้อต่อไปเพิ่มความหนาของจาน ถ้าให้จานแผ่นจานตัวนี้หนาขึ้นมีผลอะไรกับ แรงแม่เหล็กไหมถ้าดูจากในสูตรนี้นะสูตรที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ ถ้าเราเพิ่มความหนาของจานจะมีผลอะไรต่อแรงแม่เหล็กที่มันจะผลักประจุสองตัวออกจากกันไหม นะครับ หรือถ้าทั้งสามอันมีผลหมดเลย ก็ไม่มีข้อใดถูกต้องนะครับไม่มีข้อใดถูกต้องนะก็ลองเลือกดูอันนี้สำหรับข้อสามจริงๆข้อหนึ่งกับข้อสามเนี่ยเราคิดอย่างที่ผมบอกนี้ก็ได้หรือถ้าเกิดเราไปเปิดสูตรในหนังสือ นะครับในหนังสือดูมันจะมีสูตรอยู่แล้วว่าสูตรมันคืออะไรก็ลองดูจากในสูตรก็ได้ ข้อสี่ นะ ผ่านไฟฟ้ากระแสสลับ I มีค่าเท่ากับ ไอ ศูนย์ sin โอเมก้า t นะครับที่มีกระแสสูงสุด ไอ ศูนย์ เท่ากับ ห้าจุดศูนย์ แอมแปร์นะครับ ไอ ศูนย์ เท่ากับ ห้าจุดศูนย์ แอมแปร์และมีความถี่ เอ่อ F เท่ากับโอเมก้าส่วนสองพายนี่คือนิยามของความถี่เท่ากับ หกสิบ เฮิรตซ์เข้าไปในขดลวดเหนี่ยวนำที่มีค่าความเหนี่ยวนำตัวเอง L เท่ากับ สิบจุดศูนย์ มิลลิเฮนรี่ จงคำนวณขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำสูงสุดนะครับจงคำนวณขนาดของแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำสูงสุดว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือเรามีขดลวดเหนี่ยวนำ นะครับขดลวดเหนี่ยวนำแบบนี้ ต่อเข้ากับแหล่งจ่ายกระแสสลับ จริงๆเรายังไม่ได้เรียนเรื่องไฟฟ้ากระแสสลับเราจะเรียนครึ่งหลังแต่ในนี้เราไม่ได้ใช้อะไรมากนะครับเพราะว่าเขาบอก กระแส ซึ่งเป็นฟังก์ชันของเวลามีค่าเท่ากับ ไอ ศูนย์ sin โอเมก้า t แต่แล้วเขาก็บอกค่าโอเมก้ามาให้ใช่ไหมครับเท่ากับ โอเมก้าส่วนสองพายเท่ากับหกสิบเฮิร์ตซ์นะบอกค่า ไอ ศูนย์มาให้เท่ากับห้าแอมป์ นะแล้วบอกค่าความเหนี่ยวนำตัวเองของขดลวดมีค่าเท่ากับ L จากสูตรนะถ้าใครไปดูเลคเชอร์มาแล้วนะครับเราบอกว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้า เหนี่ยวนำนะครับ ที่เกิดขึ้นในขดลวดเหนี่ยวนำเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ L di by dt ใช่ไหมครับ L di by dt ใช้สัญลักษณ์ให้เหมือนกันก็ได้ L di by dt เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ I ตามสมการนี้เรารู้ค่า L เขาบอกมาให้เราคำนวณค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำได้ไหมครับ เราคำนวณค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำได้ไหม คำนวณได้ถูกไหมครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ L มีค่าเท่ากับ di by dt แบบนี้ นะเพราะฉะนั้น <coughs> ก็ แทนค่าลงไปนะครับแล้วก็หาค่า derivative แล้วดูซิว่าแทนค่าแล้วจะได้ค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำสูงสุดเท่าไหร่นะครับจะได้ค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำสูงสุดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะ นั้น อันนั้นก็คือ ข้อสี่ นะ เอ่อ ข้อ โอเคไม่เป็นไรนะวันนี้ เอาแค่สี่ข้อแค่นี้ก็พอ ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าข้อห้านี่ จริงๆข้อห้าก็ได้นะแต่ผมว่ามันนั่นไปหน่อย เอาแค่เพราะที่เหลือเป็นตัวเก็บประจุผมก็สองจิตสองใจว่าจะนั่นดีหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆเราทำข้อพวกนี้ไปแล้วนะครับเอาข้อหนึ่งถึงสี่ก่อนแล้วกัน นะ ทีนี้ผมว่าเดี๋ยวนะ โอเคเอาเอาแค่ข้อหนึ่งถึงสี่นะ